เปิดโลกด้วยเสียงห้องสมุดแห่งอนาคต Future Podcast or Future Library by Richlyquotes คำคมคนมีตัง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Channel หนังสือเสียง Podcast สำหรับคนที่รักการพัฒนาตัวเองนะครับ วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆอีกแล้วครับ หวังว่ายังไม่ลืมกันนะครับพอดีก่อนหน้านี้เนื่องด้วยลองโควิดนะครับ ก็เลยมีปัญหาเรื่องเสียงนะครับ เป็นอุปสรรคมากๆ แต่ตอนนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว ที่มาของคลิปนี้นะครับมาจากแฟนเพจหลายๆคนที่หลังไมค์กันมาเยอะมากๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสียศรัทธาในตัวเอง ผมเลยพยายามหาหนังสือมาอ่านนะครับ ซึ่งก็ไปเจอเล่มเล่มหนึ่งที่มีเรื่องราวสนุกๆ และก็ได้ข้อคิดมาแบ่งปันกันนะครับ คำว่าจงศรัทธาในตัวเอง ฟังดูเป็นคำง่ายๆนะครับ แต่ว่าทำยาก ผมก็เลยอยากจะให้เรื่องเรื่องนี้ที่กำลังจะได้เล่าเนี่ยเป็นประตูที่จะเปิดพาคุณไปยังอีกโลกหนึ่ง โลกที่มีแต่คำว่าจงศรัทธาในตัวเองครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าจ๊อบ จ๊อบเป็นผู้ใหญ่บ้านและเขาเองก็เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนมากมาย ทั้งในหมู่บ้านและนอกหมู่บ้าน และเขาก็เป็นแบบอย่างที่น่านับถือของคนที่มีความเชื่อและมีความศรัทธาต่อพระเจ้า ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์อย่างยิ่ง เขามีครอบครัวที่มีความสุข พร้อมด้วยลูกชายสามคน เขามีฝูงวัวขนาดใหญ่ มีไร่นาที่กว้างขวาง มีความมั่งคั่งและมีชีวิตที่ดี วันหนึ่งจ๊อบตื่นขึ้นมาพบว่าทุ่งนาของเขาถูกเผาราบเป็นเถ้าถ่านสีดำ ทั้งๆที่เมื่อคืนก็ไม่มีใครเลยสักคนเห็นเปลวไฟ ชาวบ้านทั้งหลายก็เลยต่างกันพากันมุงดูนะครับด้วยความสงสัย บางก็ถ่ายรูปลงไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย บางก็ถ่ายรูปลงไปลงสตอรี่ บางก็ทวีตลงไปเกี่ยวกับความประหลาดของเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะครับ เช้าวันที่สอง จ๊อบก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าฝูงวัวหลายร้อยตัวของเขาเนี่ยถูกฆ่าปาดคอตายจนหมด ทั้งๆที่เมื่อคืนเนี่ยก็ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของวัวเลยแม้แต่ตัวเดียว เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยสร้างความตระหนกตกใจให้กับคนทั้งในหมู่บ้านและก็นอกหมู่บ้านเป็นอย่างมาก เริ่มมีข่าวในโลกออนไลน์ว่าจ๊อบเนี่ยอาจจะถูกคำสาปหรือถูกพระเจ้าลงโทษเพราะไปทำอะไรผิดมา เช้าวันที่สาม จ๊อบต้องพบกับข่าวร้ายที่สุดว่าลูกชายทั้งสามของเขาติดโควิดอย่างไร้สาเหตุ ทั้งๆที่ก็ฉีดวัคซีนแล้วถึงสี่เข็มไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาไฟเซอร์ซีโนฟาร์ม จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน และไม่ได้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อเลย ลูกทั้งสามคนถูกส่งตัวเข้าสถานที่กักตัวทันที ชาวบ้านเริ่มลือกันหนาหูแล้วว่าจ๊อบจะต้องโดนคำสาปอย่างแน่นอน เช้าวันที่สี่ จ๊อบแทบจะเข่าทรุดเมื่อพบว่าโรงนาของเขาพังทลายลงทำให้ข้าวสารและผลผลิตที่เก็บไว้ทั้งฤดูกาลเสียหายไปทั้งหมด ไม่เหลือเสบียงอะไรเลย ทั้งหมดเมื่อคืนนี้ไม่มีใครได้ยินเสียงลมพายุผ่านมาแม้แต่นิดเดียว เช้าวันที่ห้า จ๊อบก็พบว่าทรัพย์สินเงินทองของเขาที่ฝังเอาไว้ในไหหลังบ้านนั้นถูกขนออกไปไม่เหลือเลย ทั้งๆที่เมื่อคืนเนี่ยไม่มีใครเห็นขโมยหรือแม้แต่ว่าได้ยินเสียงอะไรผิดปกติแม้แต่นิดเดียว เช้าวันที่หก ภรรยาของจ๊อบก็ทะเลาะกับจ๊อบ ว่าไหนล่ะพระเจ้าของเธอ เห็นสวดมนต์อ้อนวอนมีศรัทธาต่อพระเจ้าทุกวันประกาศความดีขอพรของพระเจ้าให้ชาวบ้านฟังทุกวันทำไมพระเจ้าถึงปล่อยให้เรื่องบ้าบอคอแตกแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา จ๊อบรีบหันไปบอกภรรยาพร้อมกับ ยกนิ้วชี้ขึ้นแตะที่ริมฝีปากและพูดว่า จงมีศรัทธาในพระเจ้า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นต้องมีเหตุผล ขอให้เราอดทน ขอจงมีศรัทธาในพระเจ้า อย่าดุด่าว่าพระเจ้า Everything happens for a reason and must has its purpose. แต่ด้วยความโมโหภรรยาของจ๊อบจึงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับจ๊อบแล้วทิ้งเขาไป จ๊อบไม่เหลืออะไรอีกแล้วจริงๆ เช้าวันที่เจ็ดจ๊อบตื่นขึ้นด้วยเสียงของชาวบ้านที่พากันมาตะโกนขับไล่ที่หน้าประตูให้เขาออกไปจากหมู่บ้านเพราะพวกเขาเชื่อว่าหากจ๊อบยังอยู่ต่อไปจ๊อบจะนำพาหายนะมาสู่หมู่บ้านแห่งนี้แน่นอน จ๊อบถูกก้อนหินขว้างปาใส่จนต้องรีบตัดสินใจเดินออกจากหมู่บ้านด้วยจิตใจอันสับสนเป็นที่สุด หลังเดินออกจากหมู่บ้านมาได้สักพักหนึ่งและกำลังจะเข้าสู่พื้นที่ทะเลทราย เพื่อนของจ๊อบที่ชื่อว่าปีเตอร์ วิ่งตามจ๊อบมาได้ทันแล้วก็เอ่ยบอกกับจ๊อบว่าจ๊อบ เจ้าจงสารภาพกับข้าเถอะว่าเจ้าไปทำอะไรผิดมา ทำไมพระเจ้าจึงปล่อยให้เรื่องบ้าๆแบบนี้เกิดขึ้นกับเจ้าได้ทั้งที่เจ้าก็เป็นคนที่มีศรัทธาแข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้านของพวกเรา พระเจ้าไม่ยุติธรรมกับเจ้าเลย จ๊อบหันไปบอกกับปีเตอร์ว่า ช้าก่อนปีเตอร์ ข้าเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้น จะต้องมีเหตุผลของมัน เจ้าจงมีศรัทธาในพระเจ้า จงอดทน อดทน และอดทน ขอให้เราเชื่อมั่นและรักษาศรัทธาในพระเจ้า This is the moment of faith when nothing seems to work when the mind has given up it's time to call on faith. ในขณะนั้นเองก็มีเด็กเลี้ยงแกะที่มีหน้าตาดีผิวพรรณผ่องใสกว่าเด็กเลี้ยงแกะทั่วๆไปนำฝูงแกะจำนวนหนึ่งเดินเข้ามา เขายิ้มและบอกกับจ๊อบว่า ข้าจะบอกให้ว่าเหตุผลของเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นมันเป็นเพราะอะไร และเด็กเลี้ยงแกะหน้าตาดีคนนั้นก็เริ่มเล่าเรื่อง เจ็ดวันก่อนหน้านี้ณบนสวรรค์ชั้นฟ้าพระเจ้านั่งเล่นเกมฟุตบอลฟีฟ่ายี่สิบสอง บน PlayStation ไฟว์ แข่งกับเจ้าซาตานผู้ชั่วร้าย โดยที่พระเจ้าเลือกใช้ทีมหงแดงลิเวอร์พูลและซาตานเลือกใช้ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนครับว่าเป็นซาตานนะฮะ สุดท้ายพระเจ้าก็ถล่มซาตานไปสามเกมรวด สามศูนย์ ห้าศูนย์ และ สี่ศูนย์ โดยที่โมซาลาห์ทำแฮตทริกได้ในทุกเกม ซาตานเจ้าแห่งความชั่วร้ายก็ยังไม่ยอมเลิกรา จึงท้าพระเจ้าให้ไปตีสนุก และพระเจ้าก็เอาชนะไปได้เจ็ดเฟรมรวด ซาตานโมโหมาก แต่ก็แสร้งทำเป็นหัวเราะแล้วก็เอ่ยออกมาว่า โถโถพระเจ้า เจ้าก็ชนะข้าได้แค่เฉพาะบนสวรรค์นี่แหละ แต่ในโลกมนุษย์นั้นข้าชนะพระเจ้าตลอด ไม่ว่าจะเป็นที่ใดแห่งหนใด หรือกับมนุษย์คนใดข้าก็ชนะเจ้าตลอด พระเจ้ายิ้มที่มุมปากอย่างมั่นใจและตอบกลับไปว่า ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก เจ้ากำลังหลอกตัวเอง เอางี้ เจ้าจงลงไปทดสอบศิษย์ผู้เป็นที่รักของข้าซึ่งมีนามว่าจ็อบ เจ้าจะทำอะไรกับเขาก็ได้ในเวลาเจ็ดวัน ขอเพียงอย่าทำให้เขาเสียชีวิตเท่านั้นพอ เจ้าจะทดสอบเขาอย่างไรก็ได้ หากเขาด่าว่าข้าแม้เพียงคำเดียว หรือสูญเสียศรัทธาในตัวข้าแม้แต่วินาทีเดียว ก็ถือว่าเจ้าชนะและข้าแพ้ หากข้าแพ้ข้าจะยอมเลี้ยง เอ็ม เค สุกี้พร้อมเป็ดย่างและหมูแดงชุดใหญ่ให้เจ้าหนึ่งมื้อ แต่หากเจ้าแพ้ เจ้าจะต้องเลี้ยงโอมากาเสะและมิชลินสตาร์ชุดใหญ่สิบแปดคอร์สให้ข้าตกลงไหมล่ะ ซาตานรับข้อตกลง คืนที่หนึ่งซาตานลงมาใช้ไฟปีศาจไร้แสงเผาไร่นาของจ็อบทั้งหมด คืนที่สองซาตานใช้อำนาจมืดฆ่าวัวของจ็อบทั้งหมด คืนที่สามซาตานปล่อยเชื้อโควิดใส่ลูกทั้งสามคนของจ็อบ คืนที่สี่ซาตานเป่าลมออกจากปากเพียงนิดเดียว ก็ทำให้โรงนาที่เก็บผลผลิตของจ็อบพังทลายทั้งหมด คืนที่ห้าซาตานให้ลูกสมุนจากนรกแอบไปขุดไหสมบัติทั้งหมดของจ็อบที่เขามี คืนที่หกซาตานเข้าสิงร่างเมียของจ็อบและยุให้จ็อบดุด่าว่าพระเจ้า คืนที่เจ็ดซาตานร่ายมนต์ให้คนทั้งหมู่บ้านไล่จ็อบออกจากหมู่บ้าน ให้ไม่มีที่อยู่ให้เขาลำบากจนสูญเสียศรัทธาที่มีต่อพระเจ้า ตั้งใจทำให้จ็อบรู้สึกกดดัน โกรธเคือง น้อยใจ และดุด่าว่าพระเจ้า ไล่พระเจ้าให้ไปให้พ้นจากเขา และสุดท้ายซาตานก็ลงมือด้วยตัวเองด้วยการปลอมตัวเป็นปีเตอร์ แล้ววิ่งไปยุยงให้จ็อบดุด่าว่าพระเจ้าอีกครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ เมื่อเล่าเรื่องนี้จบ เจ้าเด็กเลี้ยงแกะรูปหล่อคนนั้นก็กล่าวว่า ขอบคุณท่านมากจ็อบที่เป็นแบบอย่างให้กับชาวโลก You have shown the world how to have faith in God. Thank you. พร้อมกับมีปีกงอกออกมาจากด้านหลัง กลายร่างเป็นเซนต์ไมเคิลแล้วบินขึ้นสวรรค์ไปพร้อมกับฝูงแกะทั้งหลายที่กลายร่างเป็นทูตสวรรค์ บินขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับแสงสว่างแห่งแรงศรัทธาที่เจิดจ้าสว่างไสวส่วนเจ้าซาตานนั้นพ่ายแพ้และอับอายอย่างยิ่ง รีบจมตัวเองลงไปในพื้นดิน เพื่อกลับไปดามหัวใจตัวเองในนรกบ้านเกิด และรีบไปโทรจองโอมากาเสะมิชลินสตาร์เพื่อที่จะเลี้ยงพระเจ้าตามข้อตกลง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าสูญเสียศรัทธา ปัญหาและอุปสรรคที่คุณเจออยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่ฝีมือพระเจ้า หรือคนบนฟ้าครับ เป็นซาตานต่างหากที่กำลังทดสอบคุณอยู่ ในขณะที่คุณฟังนิทานเรื่องนี้ คุณอยู่ฝั่งไหนครับ คุณอยากให้ใครชนะพนัน อยากให้พระเจ้าหรืออยากให้ซาตานชนะ แล้วหากคุณเป็นจ็อบล่ะ คุณจะทนได้กี่วัน หากคุณกำลังเจอปัญหาและอุปสรรคที่ยากจะทานทน ราวกับว่าจะขาดใจและแถมยังมีบททดสอบเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไร้เหตุผล ก็ให้เราทุกคนรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นมีเหตุและผลครับ และที่สำคัญคุณคือผู้ถูกเลือกให้เป็น The Chosen One โดยมีการเดิมพันระหว่างความดีกับความไม่ดี และเป็นการเดิมพันแบบอย่างของแรงศรัทธาและความเชื่อ ขอให้คุณจงอดทน และไม่สูญเสียศรัทธาในตัวเองและคนบนฟ้าของคุณ ยืนหยัดเป็นแบบอย่าง เป็นความเชื่อที่จะรินหลั่งความลับแห่งดวงวิญญาณของคนบนฟ้าลงในดวงใจของมวลชนผู้คนทั้งหลาย เชื่อผมครับว่าคุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน แล้วคุณจะได้มีปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณเอง จงรักษาเอาไว้ เพราะแม้แต่พระเจ้ายังมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวคุณ แล้วเหตุใดเล่าคุณจึงจะไม่เชื่อมั่นในตัวของคุณเอง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบางครั้งมันก็เกินความเข้าใจของมนุษย์คนหนึ่งครับ แต่ตราบใดที่สมองยังลงมือทำสองขายังไม่หยุดเดิน และเชื่อมั่นในศรัทธาของตัวเองอยู่เสมอ วันหนึ่งคุณจะเจอทูตสวรรค์ที่เป็นเหมือนคำอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ว่าเหตุใดจึงเป็นแบบนี้ แล้ววันนี้ทำไมคุณถึงมาไกลได้ขนาดนี้ครับ ผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะช่วยเติมเต็มสิ่งดีๆ พลังงานบวกให้กับทุกๆคนนะครับ Don't lose your faith อย่าสูญเสียศรัทธาในตัวคุณ สำหรับใครที่ดู YouTube อยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรามี สอง ช่องทางใหม่นะครับ มาสักพักหนึ่งแล้ว นั่นก็คือทาง Spotify Podcast และ Apple Podcast นะครับ เข้าไปติดตามรับฟังรับชมกันได้นะครับผม ในนั้นจะมี Interactive นะครับ มีโพล มีคำถาม แลกเปลี่ยนความคิดไม่ว่าจะเป็นหัวข้อต่อไปประเภทของเรื่องที่ทุกๆคนอยากฟังนะครับ ไปกดโหวตกันได้นะครับในแต่ละ episode นะครับ เราจะได้เอามาเป็นแนวทางในการหาคอนเทนต์ดีๆ เพื่อทำให้ทุกคนได้ฟังกันต่อไป อย่าลืมฝากไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าให้คำว่ารู้แล้วทำให้คุณพลาดเรื่องราวดีๆนะครับ